ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับที่เขาใหญ่นะคะ ตอนนี้คือเราก็ผ่านบัตรผ่านประตูมาแล้วนะคะ พูดอะไรวะเนี่ยงง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเมืองคาวบอยนะคะ เล็กๆ ตอนนี้เมย์มาเป็นตอนเที่ยงครึ่ง มันก็จะร้อนๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าที่นี่นะคะ มีอะไรบ้างข้างใน ที่มาของผมหน้าม้านะคะ นี่ไงคะทุกคน เพราะว่าเรามีบัตรสีเขียวนะคะ ที่เราจะสามารถได้ขี่ม้าเขาก็เลยให้เรามาดูชุดในนี้นะคะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักว่ะ สูงอ่ะกลัวจับนี่ใช่ไหมคะ
จับมือกันแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ระหว่าง
กลัว ที่มันของมันไม่เข้าอ่ะ
เนี่ยต้องร่อนแบบนี้แล้วก็เทน้ำกับทรายออกนะ เทน้ำกับทรายออกก็จะมีอย่างนี้เห็นเม็ดทองแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องเลือกออกมาแล้วก็ร่อนต่อไปหาจน
อ๋อเข้าใจแล้ว
จะมีต้องร่อนในน้ำเหมือนร่อนในแม่น้ำ
ค่ะ คือเวลาเขา
ต้องลอง
ร่อนทองจริงๆเขาก็ทำแบบนี้
เขาแบบนี้จ้ะนี่ต้องลองมาดู
อืม
ขออนุญาตแจ้งลูกค้าหน้าคอน6สถานีครับ
ไปแล้วค่ะ เร็วจัง ขออนุญาตปลดแมส มันต้องเกาะใช่ไหมอ่ะ มัน เดี๋ยวเราจะถ่ายได้ไหมเนี่ย Everybody Oh my god เดี๋ยวนะ ขอเก็บกระเป๋าก่อน ไปแล้ว เนี่ยมันจะช้าๆอย่างเงี้ยแหละตลอดทาง
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
จริง
เฮียร้อน
เสียงไรอะ เสียงไรอะน่ากลัวจริงๆ โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกไม่สูงโอ้ยไม่สูง
อุ้ยสูงนี่ว่า
อุ้ยมันมีหลายอันนี่หว่า
เออ
แล้ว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  แล้วจ้า อุ้ยมันชันจังวะ เฮ้ยเว้ย เฮ้ยเปียกแน่เลยว่ะ เปียกแน่เลยอ่ะ โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้เปลี่ยน
ทุกคนจ้ะ เปียกเลย เปียกเลยจ้ะเปียกแบบอาบน้ำเลยจ้ะ เปียกเลยแฉะเลย อุ้ยมันน่ากลัว สนุกทุกคนคือมันน่ากลัวตรงที่มันเทเราลงไปอะแต่พอลงไปแล้วสนุกอยากเล่นอีก ทุกคนคือบรรยากาศดีมาก ธรรมชาติ ต่างๆนานา มาแล้วจ้ะ
ตรงนี้เราจะย้อนแสงนิดหน่อย
ยืนรอแล้วจ้ะ โอเคค่ะ
นั่งนะครับนั่งครับพิงหลังมาก่อนครับอย่าแกว่งขานะครับร่มอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงครับไปสองคนนี้ไปได้ส้องครับ
โอ ไปแล้วจ้ะแม่ <laughs> น่ากลัวอยู่นะ เขาห้ามกางเท้า เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันสูงแค่ไหน เฮ้ยหวาดเสียวว่ะ เฮ้ยไม่เอาแล้วเก็บกล้องก่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ คาดเบลต์เรียบร้อย อันนี้คือรถโกคาร์ทนะคะเดี๋ยวเราไปกัน ไปโอ้ยพวงมาลัยแข็งชุ่ม อันนี้ไม่แนะนำนะ อันนี้ไม่แนะนำให้ขับมือเดียวกันนะคะ ว้าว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  หนูเป็นมาสคอตประจำไร่ทองสมบูรณ์ ที่ไม่ต้องเล่นเครื่องเล่นก็สนุกได้ เล่นกิ่งไม้มาเนี่ยแหละโอะอะไรนะ ไม่ใช่กิ่งไม้นี่ อะเจ้ากิ่งไม้ เอากิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ว่ากิ่งไม้
ถึงเวลาที่จะต้องบอกลากับไร่ทองสมบูรณ์คลับที่เขาใหญ่นะคะ ได้มาเห็นความธรรมชาติ พื้นสีเขียว ต้นไม้ มันทำให้เติมพลังได้อีกเยอะเลย และทำให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิต slow life มันก็ดีเหมือนกันแฮะ
ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ ก็คือเอาของมาเก็บแล้วก็มาพักเหนื่อยไปแล้วนะจ๊ะหนึ่งกลุ่มก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะสนุกไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็คือสนุกมากๆ ก็วันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาเล่นอะไร adventure เท่าไหร่แต่ว่าจริงๆก็คือชอบกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะไปเที่ยวไหนในช่วงแบบวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงนะทุกคน เดี๋ยวก่อนคือคลิปนี้จะตัดทันวันหยุดยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับที่เขาใหญ่ดูนะคะ มาเปิดประสบการณ์กิจกรรมใหม่ๆนะคะ สนุกๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีที่พักให้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกแล้วก็จริงๆที่พักมีหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบเป็นแบบ อะไรอะกระโจมกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบเป็นโรงแรมเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะสนุกสนาน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอ้อเดี๋ยวนะคะ ก็สำหรับทริปเขาใหญ่ของเมย์นะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะไปตะลอนกินตะลอนหาร้านคาเฟ่นะคะ ที่ถ่ายรูปสวยๆ หรือว่าอาหารอร่อยๆนะคะ มาให้ดูกันว่าจะมีที่ไหนบ้างนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือเตรียมตัวที่จะไปหาที่กินต่อแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อน ใครอยากดูต่อนะคะ ติดตามได้ในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วย เย้ เย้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 